สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนคือเก่านะครับผม คลิปนี้มาพ้อกับผมคือเก่านะครับผม เซลล์รักนะครับ คูโบต้าเอเชีย คูโบต้าบ้านดุง พี่น้อง เดี๋ยวเซลล์รักพาเบิ่งรถสภาพนางฟ้านะครับ แต่ราคาไม่สูงนะครับ ตัวนี้รถสภาพนางฟ้าสวยๆ แต่ราคาไม่สูงนะครับ พี่น้อง เป็นรถปี 64 นะครับ รถปี 64 2,700 ชั่วโมงนะครับ สวยๆ งามๆ นะครับผม สีสวยๆ เดิมๆ นะครับ อาจจะมีผุแหน่หน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะมีผุบ้างนะครับ ยางหน้า เดี๋ยวเซลล์รักเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผม ยางหลังเดิมๆ นะครับผม ตัวนี้รถปี 64 2,700 ชั่วโมงนะครับ ราคาเงินสดกะอยู่ที่ 495,000 บาทนะครับ 495,000 บาทนะครับผม โปรโมชั่นพิเศษนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ 40 แรงเซลล์รักลดให้เลย 90,000 นะครับผม เหลืออยู่ 405,000 นะครับ ซื้อสด 405,000 ได้ใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะครับ ดาวน์ปกติดาวน์อยู่ที่ 100,000 ก็รับรถ 10,000 นะครับผมพี่น้องนะครับ รับรถ 10,000 เดียวนะครับผม ผ่อนกะงวดน้อยเดือนละ 2,000 งวดใหญ่อยู่ 76,000 นะครับ 6 ปีนะครับผม งวดย่อยเดือนละ 2,000 งวดใหญ่ 76,000 นะครับ 6 ปีนะครับ หรือว่าจะผ่อนเป็นราย 6 เดือนนะครับ งวดน้อยเดือนละ 1,000 นะครับผม งวดใหญ่ 42,000 ก็ได้นะครับ สวยๆ งามๆ นะครับคันนี้นะครับผม หรือว่าจะผ่อนเป็นรายเดือนก็ได้นะครับ เดือนละ 7,433 บาท 72 งวดนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจคันนี้ก็โทรหาเซลล์รักได้นะครับ รถมาจากอุดรนะครับ อุดรธานีนะครับผม เฟืองท้ายสวยๆ เดิมๆ นะครับ โทรหาเซลล์รักได้ครับ เบอร์โทรศัพท์ 0610738681 นะครับผม หรือว่าอยากให้เซลล์รักรีวิวรถรุ่นใดให้เบิ่ง ราคาใดให้เบิ่ง ก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับผม คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับ ถ้าบ่อยากพลาดข่าวสารดีๆ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามนะครับ รถเกี่ยวก็มีนะครับเด้อ รถเกี่ยวนะครับ รถเกี่ยว 93 นะครับ หรือว่าอยากได้ 50 แรงบุ้งกี๋ก็มีนะครับผม คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับ คอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้เซลล์รักขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ